สวัสดีครับกับ Hippo Audio นะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ P.Audio นะครับ ตัวนี้เป็น drive เสียงแหลมนะครับ หรือว่าเรียกว่า ทวิตเตอร์ นี่แหละครับ ซึ่งซีรีส์ เอส ดี เนี่ยนะ เป็นซีรีส์สูงสุดของ P.Audio เลยนะครับ ยิ่งไอตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับ เอส ดี หกสาม บี เอ็น บี เอ็น ก็คือแม่เหล็ก Neo ครับ บางๆ เล็กๆนะครับ แต่สนามแม่เหล็กเขานี่แรงมากนะครับไอตัว Neo เนี่ยเป็นแม่เหล็กที่มีสนามแม่เหล็กที่สูง แล้วก็เกรดที่สูงมาก น้ำหนักเบาให้เสียงที่ดีและดังด้วยนะครับ ตัว body เนี่ยดูแข็งแรงมากนะครับ ตัวฝาเนี่ยน่าจะเป็นโลหะด้วยนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเปิดข้างในให้ดูเลยนะครับ มาดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไว้ตัวนี้เท่ากับ เจ็ดห้าศูนย์ไอตัวตูดน้ำเงินนั่น ตัวนี้ก็เป็นไว้ เจ็ดสิบห้า มิลเหมือนกัน แต่ดูมันจะขนาดเล็ก เพราะว่าตัวแม่เหล็กของมันเนี่ยเป็นแม่เหล็กนีโอซึ่งมีขนาดเล็กกว่า น้ำหนักน้อยกว่า แต่ให้สนามแม่เหล็กที่มีความเข้มสูงมาก คือสูงกว่าหลายเท่ากับแม่เหล็กไอ้ ferrite สีดำนะครับ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ยกไว้ขึ้นมาดูเลยครับ โอเค ไว้ใหญ่เลยครับ เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ เป็นไว้แบบไฮบริดนะ มีมี phenolic ด้านข้างด้วย คือเป็นสองชิ้นนะครับ ไอ้ตัวนี้จะตอบสนองความถี่ได้ค่อนข้างจะสูงกว่าไว้ที่เป็นชิ้นเดียว เพราะว่าตัวนี้จะให้ตัวได้พอสมควรนะครับ แล้วให้ตัวได้ดีกว่า แล้วก็มันจะทนความถี่ต่ำได้ดีขึ้นนะครับ พอมันขยับตัวได้ เวลาที่มีเสียงกลางออกไปกับเสียงแหลมมาเยอะๆเนี่ย ไอ้ตัวไดอะแฟรมเนี่ยมันจะแตกนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ ตอบสนองความถี่ย่านต่ำได้ดีกว่า ในส่วนของห้อง voice coil ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟองน้ำนะครับ แก้อะคูสติกตรงนี้นิดนึงอ่าความถี่ก็จะได้ราบเรียบเสียงสะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องมีแหวนเป็นแหวนยางนะ กดไอตัวฟอร์มไว้เนี่ยให้ให้แนบสนิทขึ้น ถือว่าโอเคมากครับ งานโอเคมากเลยนะ สวยงามจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบ เดี๋ยวเราจะมาวัดไอตัว Smart Light ดูว่าการตอบสนองเบื้องต้นของของตัวดอกเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง ค่าคาดหวังค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่าไอตัวไดอะแฟรมเอง ตัวแม่เหล็กนีโอเองอะไรเงี้ย มันก็เป็นของที่ต้องเรียกว่าเกรดสูงเลย เพราะฉะนั้นการตอบสนองความถี่ในย่านสูงผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะ หรือดีกว่าตัวตูดน้ำเงินนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองต่อดู
A few moments later.
อย่าเปิดให้ดังมากนะครับ เพราะว่า voice จะเสียหายได้ เพราะว่าเราจะป้อนความถี่ที่แบบ full range เข้าไปเลย เพื่อจะให้ดูว่า ความถี่ตอบสนองย่านต่ำเนี่ยของเขาลงได้แค่ไหน ครับ โอเค อ่า ความถี่สูงดีมากนะครับ ช่วง สิบแปด เค ไปนู่น สิบสี่ สิบห้า สิบหก เค ก็ยังยังตอบสนองได้นะ เส้น coherence ก็ยังโอเค ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งตัวมากมายนะครับ ก็มีความถี่ย่านนี้โดขึ้นมานิดหน่อย แต่ไม่ได้ทำให้เฟสเสียหายเยอะแยะนะครับ ส่วนด้านต่ำก็ถือว่าลงมาได้ต่ำพอสมควรเลยนะ โอเค เดี๋ยว ตรงนี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ C เข้าไป ผมมี สองจุดสอง ตรงนี้ สอง ตัว ก็ถ้าเราอยากให้มันต่ำก็ขนานนะครับ C ขนานกัน สอง ตัวค่าก็จะเพิ่ม ตรงนี้ C ผมมี C สองจุดสอง นะ สองจุดสอง สอง ตัวขนานกันก็บวกกันเป็น สี่จุดสี่ นะครับ แล้วเราก็ดูว่า ถ้าเกิดมี network เบื้องต้นนะครับ ความถี่จะเป็นยังไง โอเค อ่า นี่ก็ จุดตัดก็น่าอยู่แถวๆสักสาม สองกว่า สองจุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็การทิ้งตัวก็ถือว่าโอเค น่าจะตอบสนองได้ดีนะ ทีนี้เราลองมาใส่ปากกันดูนะครับว่า พอใส่ปากแล้ว การตอบสนองของเสียงจะเป็นยังไง อขอเสา สองตัวน่าจะพอนะครับ mark จุดคือให้ให้อ่าลืมไปเลยนะครับโค้ดเขาคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ จะเท่ากับปากลายเล่ทั่วๆไปนะครับ เป็นที่เป็นมาตรฐานเลยเขาจะมีรูประมาณนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ผมมีปากลายเล่ของ เค ที เอช อยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปาก หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็ก็ควรจะพิจารณานะครับว่าตัว driver ของเราเนี่ยโค้ดเขาเนี่ยคือช่องทางออกของเขาเนี่ยขนาดรูเท่าไหร่ก็จะต้อง match กัน ถึงจะใส่กันได้แล้วก็ทำงานได้เป็นปกตินะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องความเพี้ยนที่เกิดขึ้น ความถี่ที่ผิดพลาดอะไรแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกไม้ อันนี้คือการวัดเบื้องต้นนะครับ เมื่อรวมปากแล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาจะตอบสนองความถี่แบบไหนนะครับ อ่าการตอบสนองดีนะครับ ดูราบเรียบขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับที่ยังไม่มีปากนะ อ่าอันนี้ผ่านผ่าน C นะครับ กลายเป็นว่าการตอบสนองความถี่ย่านต่ำดีขึ้น อันนี้อันนี้ได้จากปากนะ เส้นสีชมพูนะครับ เทียบกับสีเหลืองตรงนี้ก็อันที่ตกก็ดีขึ้นนะครับ ราบเรียบขึ้น phase นะครับ การโรยตัวของย่านความถี่สูงก็นิดหน่อย ก็ถือว่าไม่แย่นะ เส้น coherence ตรงนี้ก็ทิ้งตัวนิดหน่อย มันน่าจะโอเคมาก คือหมายความว่าไอ้ตัวดอกลำโพงเนี่ยกับไอ้ตัวปากเนี่ยดูเหมือนเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ ก็น่าสนใจแล้วล่ะถึงตรงนี้นะครับ เราได้ทำการทดสอบการตอบสนองความถี่เบื้องต้นแล้ว กลายเป็นว่าอยากฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบปากเนี้ยกับตู้ลายเล่จริงๆครับ ขนาด สิบสอง นิ้วเนี่ย แล้วไปลองดูกันว่าเสียงมันจะเป็นไงครับ โอเค ขั้นตอนนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ